ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้ ก็จะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี อีกแล้วนะคะวันนี้คือน้ำมันตัวที่สามนะคะ ที่จะพาทำนะ พาทำไปแล้วสองตัว น้ำมันเปลือกส้มน้ำมันแครอท ตัวที่สามจะพามาทำน้ำมันเปลือกมะนาวค่ะ อ่ะโอเคค่ะเรามาดูว่าส่วนผสมและวิธีทำเรามีอะไรกันบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นางเอกของเรา คือมะนาวนะคะ ใครจะใช้ มะนาวมะนาวเล็กบ้านเราหรือว่ามะนาวอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆหาได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของมะนาวเนาะอยู่ต่างประเทศมะนาวแบบนี้จะหาง่ายและก็จะถูกด้วยค่ะอ่า ไปดูในเว็บไซต์ของต่างประเทศมาเขาก็ใช้มะนาวแบบนี้เพราะว่าในโซนของต่างประเทศเขาจะหาง่ายเนาะในในส่วนของมะนาวแบบนี้นะคะ ในส่วนของอ่าน้ำมันน้ำมันเปลือกมะนาวหรือน้ำมันหอมระเหยจากจากเปลือกมะนาวนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่อง จะเอาไปผสม ในการนวด ทำนวดทำมัสซาจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายแชมพูโฟมล้างหน้าครีมนวดผมสบู่เหลวเขาก็จะใช้น้ำมันหอมระเหยจากน้ำมันมะนาวนี่นะคะไปเป็นส่วนผสมมีเยอะแยะเลยนะคะในเวชภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะในส่วนของน้ำมัน เปลือกมะนาวเนาะแล้วเขาก็ยังช่วย ขจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนของน้ำมันเปลือกมะนาวนะคะ คุณสมบัติเขาเยอะแยะเลยนะคะในในส่วนของน้ำมันเปลือกมะนาวนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะเราจะทำยังไงตอนนี้ ให้เรา ขนลงก่อนเนาะ เอาแบบนี้เลยนะคะ ขูดค่ะ ขูดเอาเอาแต่ผิวเขานะคะแล้วก็ส่วนผสมตัวที่สอง คือส่วนตัวจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ หรือน้ำมันโอลิฟ หรือเพื่อนๆจะใช้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือว่าจะใช้น้ำมัน อ่า น้ำมันถั่วอัลมอนด์ แต่ถ้าใช้น้ำมัน มะพร้าวสกัดเย็น เวลาเขาเย็นตัวมา เขาจะจับกันเป็นก้อน เป็น เป็นแข็งๆ เป็นครีมนะคะ แต่ในโซนของเมืองไทยไม่น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อน น่าจะใช้ได้ ถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มันก็จะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในโซนของต่างประเทศ อ่า น้ำมัน น้ำมันโอลิฟจะหาง่ายและค่อนข้างราคาไม่ค่อยแพงค่ะ อ่า น้ำมันถั่วอัลมอนด์บางคนก็หาได้ บางคนก็หาไม่ได้ค่ะ อ่า แล้วเราก็มาจัดการขูดกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดผิวมะนาวแล้วนะคะ เราก็มาขูดแบบนี้ค่ะ ขูดอย่าขูดแรงนะคะ ขูดแบบนี้เลยค่ะ ให้เราขูดโดยเฉพาะผิวสีเหลืองๆของเขาแบบนี้นะคะ นี่ขูดเอาบางๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขูดเสร็จมาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราขูดเปลือกมะนาวได้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะทำมากทำน้อยนะคะ ในส่วนของเปลือกมะนาวเนาะ แล้วหลังจากนั้นให้หา แก้วที่เรากินน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ภาชนะที่ทนความร้อนได้นะคะ แล้วให้เราเอาเปลือกมะนาวที่เราขูดตะกี้เนี่ย ลงไปค่ะ ลงไปให้หมดเลย ในขวดนี้ นี่เลยค่ะ เอาแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าจะทำมากทำน้อยนะคะ เอา ลงไปในแก้วแบบนี้ ส่วนผสมไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่เราจะทำมากทำน้อยเนาะ นี่คือขูดไปหนึ่งลูกค่ะ นี่ค่ะ ขูดเอาแบบนี้เลยนะคะ เอาเฉพาะเปลือกเหลืองๆเขานะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นให้เรามาเติม น้ำมัน จะใช้อย่างที่บอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือเบบี้หรืออ่าน้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งในสามใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเราก็เทน้ำมันลงไปให้ท่วมค่ะ ให้ท่วมกับผิวมะนาวของเราหรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะ ทำมากหรือทำน้อย กะเอาปริมาณสัดส่วนได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปตุ๋นในไฟกันค่ะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ให้เรานำลงมาเคี่ยวแบบนี้ในน้ำร้อนเดือดแบบนี้นะคะ ให้เราเคี่ยวอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ให้เราเคี่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ได้ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีดูว่าจะเคี่ยวนานแค่ไหนนะคะ แต่ในปริมาณอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ น้ำมันมะนาวที่เราไปเคี่ยวมา ส่วนตัวใช้เวลาเคี่ยวอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังร้อนอยู่เลยค่ะ เราต้องพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมากรอกใส่ขวดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเวลากรอกเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ออยที่เราไปพักมาให้เย็นแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุมากรองกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือตัวเก่าที่ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเขียนไว้แบบนี้ว่าเป็นน้ำมันของอะไรอะไรนะคะ นี่ค่ะคือตัวเก่าก็จะมากรองใส่ให้เต็มค่ะ เพราะว่ายังไม่เต็มขวดค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเอามาใส่เพิ่มอีก กรองแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ขอเวลากรองก่อน นี่เลยนะคะ เรากรอกเสร็จแล้ว เห็นไหมเราก็ได้มาขวดหนึ่งค่ะ <coughs> นี่นะคะ แล้วก็จะเขียนไว้ว่าน้ำมันอะไรอะไรนะคะ นี่ก็คือน้ำมันมะนาวเหมือนกันค่ะ จะทำมาได้สองขวดค่ะค่ะ จะเปรียบเทียบ ความแตกต่างให้ดูนะคะ นี่คือความแตกต่างค่ะ ดูสิ นี่คือน้ำมันแครอท นี่คือน้ำมันมะนาว สีของเขาจะแตกต่างกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทกับน้ำมันมะนาวนะคะ นี่ค่ะ อ่า เป็นไงมั่งคะ ทำง่ายไหมคะ แครอท มะนาว นี่ค่ะ สีของเขาจะแตกต่างกันเลยนะคะ ระหว่างแครอทกับมะนาว ส้ม ส้มก็จะคล้ายๆกับมะนาวค่ะ อ่า แต่น้ำมะนาวก็จะออก ข้นๆขาวๆกว่า นี่ น้ำมะนาว ก็จะออกมาสีแบบนี้นะ ไปทดลองทำกันใช้กันดูนะคะ น้ำ น้ำมันมะนาวก็พาทำแล้ววันนี้เมื่อวานพาทำน้ำมันเปลือกส้ม เมื่อวันก่อนพาทำน้ำมันแครอทนี่แหละค่ะ มีอยู่สามตัวน้ำมันที่สกัดเองแล้วก็เอามาผสมครีมให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะคะ มี เอฟ ซี ขอมาขอวิธีสูตรวิธีทำน้ำมัน อ่ามะนาวน้ำมันเปลือกส้มน้ำมันแครอทก็เลยทำตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะ มาทำให้ทั้งสามสูตรแล้วนะคะ ต่อไปจะทำ น้ำมันสกัด อดอกกุหลาบค่ะ แต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนนะคะ เพราะว่า หน้าหนาวกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วตอนนี้กุหลาบกำลังจะบาน กุหลาบหลังบ้านรอให้กุหลาบหลังบ้านบานเยอะๆแล้วจะมาพามาทำ น้ำมันดอกกุหลาบค่ะ จะพามาทำสกัดน้ำมันดอกกุหลาบไว้ใช้เองแบบนี้เลยค่ะ วิธีการใช้เรามาผสมครีม เหมือนอย่างที่พาทำและก็เวลาเราอาบน้ำเสร็จ ตัวเราหมาดๆทาเลยค่ะชโลมไปตามตัวของเราเลยนะคะ ได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของน้ำมันมะนาวน้ำมันแครอทน้ำมันผิวส้มทุกตัวที่พาทำมา สามารถเอาไปทาผิวได้เลยนะคะ หรือเอาไปผสมโลชั่น เวลาเราอาบน้ำเสร็จผสมโลชั่นทา จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นกระจ่างใสได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆอ่าโอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดมีน้ำมันสูตรดีสูตรเด็ดเดี๋ยวจะไปหาดูในเว็บไซต์ของต่างประเทศมาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ